ค่ะ ร้านข้าวเป๊บต้นตำรับยายเครื่องนะคะหนึ่งเดียวในโลกไม่มีสาขาค่ะ บ้านนาต้นจันทร์ อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ อันนี้นะคะบรรยากาศหน้าร้าน ต่างกับเมื่อ 10 ปี นะคะมาครั้งสุดท้ายนี่ปี 54 นะคะขึ้นไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูบรรยากาศร้านนะคะ จากร้านเล็กๆ กลายเป็นร้านใหญ่โตมโหฬาร แอบไปดูในครัวเขาค่ะ บุกครัวเลยนะคะ
เอาแมวเอาใส่มะนาว
นี่ค่ะอ๋อเตาต้นตำรับเลยใช่ไหมคะเนี่ย
มะนาวพูดในแมวกำลังจะหั่นพูดน่ะ
นี่นะคะ นั่นนะคะจะเป็นลักษณะแบบนั้น ค่ะ เครื่องปรุงอ๋อใส่เส้นด้วย
เอาจานหนึ่งไปน้อยเอา
ค่ะ
ไป เห็ดหมูก่อนเห็ดหมู
ดูข้างในกันนะคะ
โอเคไป
โทษทีโทษทีขออภัย โทษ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  น้ำซุปครับ น้ำซุป
เอาข้าวเป๊บใส่ไอ้ถาดไปเลย ไม่บอให้ผม
อ๋อนั้นมีไข่ด้วย
เอาข้างใน เอาข้างในห้อง เอาใส่ข้างในห้อง
ไปดูกันค่ะ นี่บรรยากาศร้าน บ้านใหญ่โตขึ้นเยอะเลยค่ะ 10 ปีผ่านไปนี่ ร้านเป็นป่ากล้วย ต้นกล้วยใหญ่มาก อ๋อข้าวอยู่ทางโน้น นี่ค่ะ เป็น ป่ากล้วย เขาเลี้ยงกล้วยยังไงไม่ทราบต้นใหญ่มาก ค่ะดูที่นั่งของเรา มากับท่านผู้ว่า <laughs> ที่นั่งเลยพิเศษเล็กน้อย ห้องน้ำยังโอ้อลังการมีน้ำตกด้วยนะคะ เข้ามาค่ะ
เดินหรือเปล่าเดินไหม
เป็นไงคะข้าวเป๊บได้ยังคะ ยังนะคะรอสักครู่อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแบร์ก่อน
เรามาทีหลังเราก็ต้องรอตามคิว
จ้ะรอไปลูกอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งหน่อยถึงจะได้กิน อุ้ย ตรงนี้ไม่มีคนนั่งเลยไม่ตั้งให้เหรอ ไหนอะ
นี่มาเดี๋ยวเราจะทานเมื่อกี้ไม่อยู่
โอเค นะคะผู้นำท่านผู้ว่าของเราค่ะ
น้ำค่ะ
จ้าคุณนายค่ะ ผู้เอาไว้ให้เขาด้วย
เอาก็เดี๋ยวแบกด้วยนะคะ
จ้า ขอบคุณค่ะ